ดีนะครับวันนี้พบศิษยาภิบาลในเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ พระคำของพระเจ้าที่จะอยู่กับพวกเราที่เราจะได้อ่านนั้นอยู่ในผู้วินิจฉัยบทที่ สิบเจ็ด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบสาม นะครับ หัวข้อวันนี้ผมตั้งไว้ก็คือทุกคนก็ทำตามที่ตนเห็นชอบ เมื่อเราอ่านเราฟังคำพูดนี้แล้วเราก็คล้ายๆกับคำภาษิตไทย ว่าทำตามใจตน นะครับแต่ ตามที่ตนเห็นและตามมาตรฐานไม่ใช่ตามมาตรฐานของพระคัมภีร์หรือพระบัญญัติของพระเจ้านั้นอันตรายอย่างมากทีเดียวอะไรที่เป็นเหตุผลที่ทำให้คนอิสราเอลพระคัมภีร์พูดตอนนี้นี้ว่า ต่างคนต่างทำตามที่ตนเห็นชอบทั้งนี้เพราะว่าเขาขาดผู้นำทางด้านการเมืองพระคัมภีร์พูดว่าเขาไม่มีกษัตริย์ซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่หก นะนี่เป็นเหตุผลที่มา ซึ่งต่างคนก็ทำสิ่งที่ตัวเองคิดเห็นคิดชอบคิดถูก นะไม่ได้อยู่บนมาตรฐานของพระคำของพระเจ้านั้นอันตรายอย่างมากและ ทุกสังคม ทุกประเทศ นะครับทุกชนเผ่าและโดยเฉพาะในคริสตจักรถ้าขาดผู้นำ แล้วสมาชิกก็ทำตามใจ ตามที่ตนเห็น ที่ตนชอบ นะครับแต่ไม่ได้ทำตาม คำพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นมาตรฐานนั่นเป็นคริสตจักรที่ไม่มีผู้เลี้ยงที่น่าเห็นใจและน่าสงสารอย่างนั้นคริสตจักร นะครับประเทศจะต้องมีผู้นำ เพื่อทุกสังคมครอบครัวโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้นำที่มี มาตรฐานที่ดีศีลธรรมที่ดีนะครับก็จะช่วยให้สังคมนั้นน่าอยู่ สาเหตุนะครับ และผลที่ตามมาเนี่ยก็คือความใช่ไหมครับเสื่อมทางศีลธรรม และความเสื่อมทางด้านศาสนาที่พระคัมภีร์บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ให้เรามาดูประการที่หนึ่งนะความเสื่อมทางด้านศีลธรรมมีคา ครอบครัวนี้เป็นตัวแทนภาพที่มองให้เห็นถึงครอบครัวสภาพชีวิตศีลธรรมของอิสราเอลอยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หก นะครับใน หนึ่งจุดหก ครับมีคาเนี่ยได้ขโมยเงินของแม่และแม่ก็สาปแช่งเขา แม่ พ่อน่าจะเป็นผู้ที่อวยพรลูกแต่ นะโดยการกระทำของมีคาทำให้เขาเองรับคำสาปนึกเป็นการที่พูดที่เริ่มต้นไม่ดีแล้วเมื่อเขาแม่ทราบเขาก็เอาเงิน นะครับที่แม่ให้นั้น ทั้งสองเห็นชอบที่จะมาสร้าง รูปพระพุทธรูปรูปพระและเอโฟดอยู่ในข้อที่สี่กับข้อที่ห้า คำว่าผู้พระและเอโฟดเอโฟดคือเครื่องเสื้อกัก ของพวกปุโรหิตที่ใส่ในทำพิธีทางศาสนา ซึ่งคนธรรมดานะไม่และต้องห้าม นะที่จะทำ แต่ว่า มีคาครอบครัวนี้ได้ทำและไม่เพียงเท่านั้นเขายังทำพระพุทธรูปด้วยทั้งหมดเหล่านี้นั้นเป็นการที่ทำผิดบัญญัติ นะครับอย่ามีพระเจ้าอื่นหรืออย่าทำรูปเคารพสำหรับตนในบัญญัติข้อที่สอง เราเห็นว่าอิสราเอลถูก กำหนดไว้ นะครับโทษว่าถ้าเจอบ้านใคร ครอบครัวใดหรือคนใดสร้างพระของตัวเองขึ้นหรือพระพุทธรูปหล่อขึ้น เขาจะ ถูกลงโทษนะครับโดยเอาหินเขวี้ยงและเผาบ้านนั้นและเผาทั้งคนด้วยให้ตาย แต่ว่า นะครับคนชาวมีคาบ้านนี้กลับทำขึ้นแต่ ชนชาติอิสราเอลกลับเพิกเฉยอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ชนชาติ นะครับหรือประเทศนี้เพิกเฉยต่อ นะคนละเมืองของเขาที่ได้ทำผิดบัญญัติทั้งนี้ก็เพราะว่าเขาประนีประนอม หรือเป็นไปได้ว่าอิสราเอลเป็นจำนวนไม่น้อย ที่ประพฤติตัวเหมือนอย่างมีคา นะ มันจึงถือว่าเป็นเรื่องปกติหรือเป็นเรื่องธรรมดาเพราะ อะไรเป็นสาเหตุทั้งนี้ก็เพราะว่าชนชาติอิสราเอลไม่ได้เชื่อฟังตั้งแต่แรกในสมัยของโยชูวาที่พระเจ้าบอกผ่าน และบอกว่าให้ขับไล่และบางประเทศให้ทำลาย รูปเคารพของพวกเขาอย่าไปนับถือรูปพระของเขาหรือแต่งงานด้วย แต่ว่าพวกอิสราเอลไม่ได้เชื่อฟังนี่เป็นเหตุผล ที่ทำให้ คนคานาอันเติบโต และอิสราเอล อยู่ร่วมกันกับสังคมของคนชาติและซึมซับ นำเอา ความเชื่อ การกราบไหว้รูปเคารพของชาวคานาอันเข้ามาในชีวิตของเขาอันนั้นเป็นสิ่งที่น่าเศร้าอย่างมากทีเดียว นะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับ หนึ่งจุดสาม เขายังตั้งบุตรของตัวเองเป็นปุโรหิต ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเป็นสิ่งที่ผิดบัญญัติของพระเจ้าว่าจะต้องมาจากเผ่าเลวีนะในตระกูลของอาโรนเท่านั้น แต่ว่าเขากลับตั้งลูกของตัวเอง ไว้ นะเป็นปุโรหิตแล้วแทนที่จะทำไมครับ เอ่อ เป็นปุโรหิตที่ทำหน้าที่ในบ้านด้วยแสดงว่าเขาใช้บ้านของเขาเป็นศูนย์เป็นที่ นะครับ จุดหนึ่งที่เขาเองใช้นมัสการพระด้วย ของเขาและนมัสการพระเจ้าด้วย อันนั้นเป็นความเสื่อมทราม นะครับในเรื่องของเกี่ยวข้องกับศีลธรรมประการที่สองครับความเสื่อมทางด้านศาสนา พูดถึงคนเลวี ชาวเลวี ตระกูลเลวีอยู่ในข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบสองบันทึกไว้ให้ข้อคิดสามอย่าง สองจุดหนึ่ง เขาถูกทอดทิ้งทำไมผมพูดอย่างนั้น ในข้อที่เก้ากับข้อที่แปดบอกเที่ยวหา เพื่อ พักอาศัย คือพวก ตระกูลนี้หรือชนชาวเลวีนี้นะครับพระเจ้าไม่มีมรดกแผ่นดินให้กับเขาเขาอาศัยอยู่ท่ามกลางพี่น้อง และพี่น้องชนชาติอิสราเอลเผ่าอื่นๆนั้นถวายสิบลดเลี้ยงดูคนเลวี แต่ปรากฏว่า อิสราเอลไม่ได้เชื่อฟังและทำ สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกำชับเขาทำและทำให้คนเลวีแทนที่จะทำหน้าที่เป็น เป็นในพิธีศาสนาสอน พวกเขาทางศีลธรรม แล้วทำพิธีการถวายเครื่องบูชา นำเขาเข้าเข้าเข้าเฝ้าใกล้ชิดพระเจ้า กลับต้องละหกละเห เล่ร่อน เที่ยวหาที่พัก อาศัยและ ทำไมครับอาหารเพื่อประทังชีวิต เรา ถ้าเราทอดทิ้งคนของพระเจ้า นะครับชีวิต ของทำไมครับของสมาชิกก็เสื่อมทราม ทำผิดทางด้านศีลธรรมเพราะไม่มีผู้ใดที่ทำไมครับสอน บอกเตือนเขาเกี่ยวข้องกับทางด้านศีลธรรม สองจุดสอง ครับดูเหมือน คนเลวีคนนี้เนี่ยถูกซื้อถูกเงินซื้อทำไมผมพูดอย่างนั้น ทั้งนี้ก็เพราะเขาเองพูด พอได้รับข้อเสนอ นะครับเขาเองก็รับนะครับทันทีโดยที่จริงๆคนเลวีเขาจะต้องอยู่ประจำที่หรืออยู่ใน สถานที่ที่ หีบพระบัญญัติหรือ พระพลาอยู่ที่เมืองชิโลคอยสนับสนุนทำพิธีทางด้านศาสนาแต่เขาไม่ได้อยู่ที่นั่นเขาไปเที่ยวที่ทำหาที่ที่ที่เขาจะพัก และ ได้ การเลี้ยงดูเลี้ยงชีพ และไม่เพียงเท่านั้นสิ่งที่น่าคิดบ้างใน สองจุดสาม เขาปฏิบัติพระเจ้าและรูปเคารพ ในเวลาพร้อมกันเป็นไปได้อย่างไร เราจะเห็นเนี่ย ในที่นี้เห็นชัดเจนว่า คนอิสราเอล และรวมทั้งผู้นำศาสนาเอง นะครับ เอาทั้งพระเจ้า และทั้งทำไมครับรวมทั้ง ปณีประนอมกับ รูปเคารพหรือศาสนาพระของศาสนาอื่นด้วย เข้ามาผสมปนเปกัน นะครับ เราจะเห็นสิ่งนี้ได้ความจริงนั้นก็คือทั้งนี้ก็เพราะเนื่องจากตั้งแต่แรก ชนชนชาติอิสราเอล ไม่ได้กำจัด รูปเคารพ และไม่ขับไล่คนคานาอันและเขาเองก็ร่วม สมาผูกพันมีสังคมเติบโตขึ้นมา ในท่ามกลางสังคมของคนที่ชาวคานาอันและก็ซึมซับรับเอาพระของเขาเข้ามานะครับ รวมทั้งพระเจ้า ที่พวกอิสราเอลนับถือด้วย ดังนั้นนะครับเราต้องมีพระเจ้าองค์เดียวพระเจ้าพูดเสมอ พระคัมภีร์พูดย้ำหลายครั้งหลายตอนอย่ามีพระเจ้าอื่นต่อหน้าเราเลย พระยะเจ้าพระยาพระยาเวห์เป็นพระเจ้าองค์เที่ยงแท้องค์เดียวอันนั้นเป็นสิ่งที่คริสเตียนควร ที่จะตระหนักและระลึกอยู่เสมอ อันนั้นทั้งหมดเป็นภาพ ที่บอกสะท้อนถึงสภาพชีวิตฝ่ายวิญญาณ ของ อิสราเอล นะครับ ที่เขาเสื่อมทางด้านศีลธรรมและรวมทั้งความเสื่อมทราม นะทางด้านเกี่ยวข้องกับศาสนาด้วย